สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับคลิป Deck Profile มิเนอร์ว่านะครับ สำหรับเกรดศูนย์ก็เป็นเกรดศูนย์ตัวเริ่มเนาะเกรดหนึ่งก็เป็นแม่มดกบนะครับเกรดสอง แล้วก็เกรดสามมิเนอร์ว่าโดยที่แม่มดกบจะมี skill เมื่อถูก คาโมไมล์ ride ทับนะครับเปิดห้าเอาสองใบยัด soul ตัวคาโมไมล์ก็มี skill เมื่อถูก ride ทับเปิดห้า สองใบยัด soul เหมือนกัน แล้วก็จะมี skill ที่มีตัวเล่นด้วยเดี๋ยวจะอธิบายในภายหลังนะครับ เริ่มที่เกรดสามนะครับเราจะเป็นหน้าเพอร์สามใบ เป็นเพอร์สามใบแล้วก็จอกหนึ่งใบนะครับเพราะว่า deck มิเนว่าบางทีเราอาจจะใช้เพอร์แทนแล้วก็เอา มิเนว่าที่ติดสมบัติสวรรค์เนี่ยไปทิ้งเพื่อลุก van ก็ได้อะไรเงี้ยใส่เพอร์สี่ครับ แองเจลิก้าสี่ใบครับผมรวมเกรดสามทั้งหมดแปดใบครับ แองเจลิก้ามี skill อ่าเมื่อโจมตีเสร็จนะครับ soul blast หนึ่งเอา แองเจลิก้าเข้า soul ปัด van ห้าพันแล้วก็ counter charge หนึ่งใบครับ ไปดูที่เกรดสองนะครับใบแรกจะเป็นลิลี่แองเจิลนะครับเอ่อหรือว่าวันไหว้พระจันทร์ผมใส่เป็น skin เนาะ โดย อ่ามีความสามารถหลักๆก็คือการเก็บ soul โดยจะเก็บส่วนใหญ่นะครับจะเก็บเป็น ride line ทั้งเกรดสองหรือว่าเกรดหนึ่งเข้า soul ไปเพื่อเอาไปใช้วนเล่นใน turn ต่อๆไปนะครับ หรือว่าในเร็วๆนี้ในงาน Animonium ก็จะมี promo ใหม่เข้ามาก็สามารถที่จะใส่ถ้าหาได้นะก็ซื้อมาใส่แทนตัว Lily Angel ได้เลย ไปต่อไปครับ พี อาร์ จากกล่อง ซี พี ศูนย์ แปด นะครับเป็น การ์ดรัดมาคืออัศวินแห่งปัญญาเทวะเซซัสนะครับมี skill ก็คือเมื่อลงเปิดการ์ดสามใบเลือกหนึ่งใบยัด soul เหมือนเดิมฮะเราก็จะเลือกเป็นเกรดหนึ่งหรือว่าเกรดสองที่เป็นคาโมไมล์ในการเอามายัด soul นะครับ แล้วก็ skill ที่สองบอกว่าเมื่อตีเสร็จครับ soul blast retire ตัวเอง เก็บคาโมไมล์หรือว่าเก็บอะไรก็ได้จาก soul แล้วก็ยัด soul นะครับเพื่อเป็นการวนตัวที่ใช้แล้วกลับเข้าไปใน soul ได้อีกอย่างดีเหมือนกัน แนะนำว่าถ้าหาได้ก็หามาติด deck ไว้นะครับ ตัวสุดท้ายครับ แม่มดขาวคาโมไมล์หรือคาโมมิล skill บนเป็น skill ของ ride line นะครับก็คือ ride ทับเปิดห้าเลือกสองใบยัด soul กับอีก skill หนึ่งก็คือ เอ่อ เมื่อส่งส่งลง drop zone ใน turn นะครับถ้า vanguard เป็นมิเนว่า counter blast หนึ่งแล้วก็ call ออกมาเป็นการทำ wave ได้ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเรามีคาโมไมล์อยู่ใน soul หนึ่งใบ แล้วก็เอาคาโมไมล์ตัวนี้ตีปุ๊บ van ตีแล้วก็อาจจะ soul blast คาโมไมล์ตัวนี้ออกมาด้วย skill อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ counter blast หนึ่งเพื่อโดดทับมาแล้วก็เราจะสามารถทำ wave เพิ่มได้ ก็เป็นตัวทำ wave พิเศษสำหรับ deck มิเนว่านะครับ มาถึงเกรดหนึ่งนะครับเกรดหนึ่งเราจะใส่ทั้งหมด อ่า เจ็ดใบสิบเอ็ดใบรวมกับ พี จี นะครับ ซึ่งเรามาดูตัวแรกกันเลยก็คือไลน์นะครับ แม่มดกบ แม่มดกบมีความสามารถเมื่อถูก soul blast นะครับ ถ้า van เป็นมิเนว่าเราสามารถที่จะโดดออกมาได้เลย เมื่อถูก soul blast เช่น soul blast เป็นค่า cost จากมิเนว่าโดดออกมาปุ๊บลงช่อง rear แถวหลังนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ soul charge ได้ หรือเราเลือกที่จะไม่ soul charge ก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะ soul ไม่ส่ง ใบต่อไปนะครับ เป็นหัว C หลังกล่อง บี ที ศูนย์ แปด หัว C ในกล่องไม่ใช่หลังกล่อง <laughs> หัว C ในกล่อง บี ที ศูนย์ แปด นะครับกับแม่มดแอปเปิลไซเดอร์แม่มดแอปเปิลไซเดอร์มีความสามารถนะครับ เมื่อ boost เสร็จถ้า van เป็นมิเนว่าจะเด้งขึ้นมือ แล้วก็ถ้ามีสมบัติสวรรค์เกรดสามอยู่ใน soul จะได้ shield ห้าพัน ก็คือเป็น shield หมื่นนั่นเอง สมบัติสวรรค์จะมีทั้งหมด สองใบเนาะถ้าผมจำไม่ผิด สมบัติสวรรค์เกรดสามจะมีเป็นแองเจลิก้ากับตัวมิเนว่าสองใบครับ เกรดหนึ่งอย่างสุดท้ายนะครับสี่ใบก็จะเป็น พี จี สี่ใบนั่นเอง แต่ว่าสำหรับคนที่มีงบหน่อยอาจจะเปลี่ยน พี จี เป็น Elementaria Senjutsu หนึ่งใบก็ได้นะครับ ตามที่สะดวกได้เลย trigger ผมใส่เป็น Over เหลืองหนึ่งใบ Critical เอ่อเจ็ดใบ Heal สี่ใบ แล้วก็ Draw Trigger สี่ใบครับสำหรับในบาง list ที่ผมเห็นมาจากเท่าที่เคยเห็นมานะครับ เขาอาจจะใส่เป็นอ่า draw สาม แล้วก็เปลี่ยนเป็น Critical แปด ก็ได้ แล้วแต่ทางที่ทาง list ที่สะดวกสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ มีอะไรติชมได้เสมอ <laughs> ถ้ามีอะไรติชมก็สามารถที่จะเอ่อคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่าแบบเราเราฟังทุกความคิดเห็นครับ ขอบคุณครับ